สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้เดินทางมาถึง
วัดยาง
โอเค วัดพระยาพระรามหลวงอยู่ อ่อนนุชซอย 23 นะครับ ส่วนบอกความเป็นมาเราก็อาจจะเข้าไปดูข้างในกัน ไปกันเลยดีกว่า ไป ไม่เลย อันนี้เราก็ได้เดินทางเข้ามาถึง ส่วนข้างในของวัดกันแล้ว วัดนี้นะครับมีเนื้อที่ประมาณ 19 ไร่ในเมื่อ 200 ปีที่แล้ว ตอนนี้ก็มีประมาณ 24 ไร่แล้วครับไปดูส่วนที่เป็นอุโบสถสถานดีกว่าครับ และด้านหลังของผมนี้นะครับ ก็คือองค์หลวงพ่อโตที่กำลังบูรณะซ่อมแซมอยู่ครับ
ครับผมสำหรับ บุคคลที่มีความเชื่อเรื่องด้านการบนบานศาลกล่าวนะครับ ที่นี่ก็เลื่องชื่อครับ แต่การบนนี้ส่วนใหญ่ ชาวบ้านที่นี่จะใช้หมูหนามครับ หรือขนุนนั่นเองครับ
ครับก็หลังจากที่เราได้ทำการสวดมนต์ไหว้พระขอพรเรียบร้อยแล้วเราก็จะพา ไปดูหอน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์กันครับ ที่นี่ขึ้นชื่อว่าถ้าเราได้ดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่นี่แล้ว จะได้พร จากพระ มากมายเลยครับ เดี๋ยวจะให้พี่บูกดน้ำมาให้นะครับ นี่เป็นน้ำจากวัดพระอารามหลวงเลยครับ ครับก็สามารถกินได้จริงแล้วก็ล้างหน้าได้ พี่บูก็จะล้างหน้าให้ดูนะครับ โอเคชำระล้างหน้าได้ ทำให้เรามีความเชื่อว่าใครที่กินน้ำนี้ก็จะได้พรอันประเสริฐครับ ต่อไปเราก็จะไป
ดูจุดที่เจอองค์หลวงพ่อ
ดู ใช่ครับที่เราเก็บ องค์หลวงพ่อที่เป็นไม้แกะสลักมา
ครับและสำหรับข้างหน้าของเรานี้คือเป็นท่าน้ำนะครับที่ชาวบ้านได้อัญเชิญองค์หลวงพ่อโตขึ้นมานะครับ ก็สำหรับท่าน้ำนี้ก็มีอายุยาวนานก็มีการบูรณะซ่อมแซมกันหลายต่อหลายครั้งให้อาหารปลาหรืออาหารนกที่วัดนะครับ ก็เราจะงดให้เป็นอาหารเม็ดนะฮะเนื่องจากว่านกกินแล้วก็ไป อุจจาระเรี่ยราดที่แถวของพระอารามหรือว่าโบสถ์นะฮะก็เลยแต่ถ้าจะให้เป็นอาหารเป็นขนมปังนี้ทางวัดยังอนุญาตอยู่ครับ
ครับก็ตอนนี้ได้มาเจอหลวงพี่นะครับก็จะสอบถามประวัติความเป็นมาหลวงพี่คร่าวๆครับก็อยากจะทราบว่าวัดนี้ มีประวัติความเป็นมาคร่าวๆยังไง
ครับก็กิจกรรมวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วครับ ก็ยังขาดอย่างหนึ่งก็เรื่องถวายสังฆทานเนื่องจากว่า เจ้าอาวาสแล้วก็พระแต่ละรูปก็ติดกิจนิมนต์ไปทำงานบุญข้างนอกครับ ก็ ท่าน เจ้าคณะของวัดนี้ก็ได้เซ็นรับรองไว้แล้วว่าพวกเรามาทำกิจกรรมครับ ต่อไปเราก็จะเดินทางไปวัดอื่นต่อเลยครับ
ก็มันทรมานใจที่เก็บกดไว้มันนานมันทนกอดเอาไว้นานๆยังวุ่นวายละเมอโอ้ ไฟในกายยังคงเดือดอย่างรุนแรงภายในยังคงหลั่งอะดรีนา ลีนฟูมฟายยิ่งนับวันยิ่งร้อนลงโอ้โอ้โอ้ ทรมานฉันไม่อาจดับไฟในกายมันลุกโชนหมดทั้งวิญญาณฉันไม่อาจ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดมหาบุตรนะครับ ซึ่งวัดนี้มีอะไรบ้างครับคุณฟ้า
อ๋อวัดนี้นะคะสร้างขึ้นก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะเสียกรุงเก่าให้กับพม่า5 ปีนะคะ
ซึ่งณตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังจะซื้อสังฆทานเข้าไปถวายในวัดกันค่ะ
โอเคครับ
ไปกันเลยค่ะ
ชื่อครับ
อันนี้เขียนชื่อไว้ทำอะไร
เขียนชื่อไว้ใส่ปัจจัยครับปัจจัยตอนถวายสังฆทานนะครับ
อ๋อ ก็เขียนไปในนามโรงเรียนแล้วนะค่ะ
ซอยวัดนะครับก็จะมีข้างเล็กนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เห็นได้ว่าผู้คนก็มากัน เยอะแยะมากมายนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะวันนี้เป็นวันพระใหญ่นะครับ
แล้ววันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ผู้คนอาจจะมาทำบุญเพื่อเสริม
เสริมบุญบารมีครับ
เสริมบุญบารมีเสริมสิริมงคลอะไรกันแบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาถ่ายสังห้างกันนะครับ
และตอนนี้นะคะหลังจากที่พวกเราเนี่ยได้ถวายสังฆทานกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเราได้มาอยู่กันที่ลานธรรมค่ะ ซึ่งลานตรงนี้นะคะ มี ที่บูชาก็คือพระพิฆเนศค่ะ แล้วก็
พระหมอชีวกะ
ครูหมอชีวกะค่ะ ซึ่งวัดนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นมาในกรุงศรีอยุธยาตอนปลายก่อนที่จะเสียกรุงให้พม่า 5 ปีค่ะ
แล้วประวัติเป็นยังไงต่อครับ
อ๋อประวัติเนี่ยแต่ก่อนมีสามบุตรขึ้นมาสร้างใช่ไหมสามบุตรใช่ปะ
ครับบุตรสามคนมาสร้างวัด
บุตรสามคน บุตรสามคนมาสร้างแล้วก็ชื่อว่าวัดสามบุตรค่ะ แต่หลังจากที่มี
พระมหาบุตรนะคะ ได้มาเยี่ยมญาติที่พระโขนงนะคะ ชาวบ้านจึงนิมนต์ให้ท่านจำวัดอยู่ที่นี่ค่ะ แล้วเกิดการบูรณะปฏิสังขรณ์นะคะ จึงเปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดมหาบุตรที่สะกดด้วยตาเต่ารอเรือค่ะ
แต่ทำไมผมสังเกตเห็นหน้าวัดเขาเขียนว่าสอสลายอยักษ์กะลันล่ะครับ
อ๋อนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงของภาษาไทยค่ะ จึงตอนนี้เราเห็นว่าสะกดด้วยสอสลายอยักษ์กะลันค่ะ
ซึ่งที่วัดนี้นะคะมีสิ่งศรัทธาเยอะมาก เช่นที่มี พระ
ทันใจ
พระทันใจ
ใช่ค่ะพระทันใจและที่สำคัญเลยนะคะ ที่นี่ก็คือมีศาลย่านาคค่ะ และต่อไปนะคะ เราก็จะพาไปกันที่ศาลย่านาคกันเลยค่ะ
ไปครับไปครับ
ทนนานๆใจฉันร้อนแรงฮอร์โมนมันคลั่ง เหมือนเพลิงลุกโชน
ซึ่งตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้มาอยู่กันตรงศาลย่านาคค่ะซึ่งศาลย่านาคเนี่ยมีประวัติเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวจะลองอธิบายคร่าวๆสั้นๆให้ฟังแล้วกันค่ะซึ่งจริงๆแล้วศาลแม่นาคเนี่ยเกิดมาจากสองคู่สามีภรรยาเนี่ยที่รักกันแล้วก็มาอาศัยอยู่ในเขตละแวกพระโขนงซึ่งใกล้ๆกับวัดมหาบุตรเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งสองสามีภรรยาคู่นั้นก็คือ มากกับ ทิดมากกับแม่นาคค่ะซึ่ง สองคนนั้นรักกันมากแล้วก็มีลูกด้วยกันใช่ค่ะ
ใช่แล้วตอนนั้นนะคะเกิดศึกสงคราม
ใช่จนทำให้ทิดมากเนี่ยต้องไปเกณฑ์ทหารซึ่งหลังจากนั้นไม่นานมั้งแล้วก็แม่นาคก็เจ็บท้องจะคลอดลูกแต่เสียชีวิตซะก่อนค่ะ ก็เลยพอเสียชีวิตเสร็จปุ๊บประวัติความเป็นมาก็บอกว่าเขานั้นได้เหมือนกับว่า อาละวาดหลอกหลอนพวกชาวบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้นะคะว่าจริงหรือเปล่านะคะซึ่งเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ
ใช่ค่ะ
เอามาหนูหนูซื้อแล้ว
ไปค่ะไปกันเลยค่ะ
ขึ้นมา ก็ยังพุ่งก็ยังพลานไม่เคยมีเก็บไม่ไหวจะออกไปหา
ครับวันนี้ก็อยู่ที่ไหนครับพี่โม
ศาลย่านาคนะคะ แล้วก็เราก็กำลังจะออกจากศาลย่านาคเพื่อจะไปต่อวัดที่3กันนะคะ
Let's go now go go หามันร้อนแรงดู fly ออกไปเจอโลกกว้างใหญ่ตามไปด้วยกันให้ยิ่งใหญ่ตามไปด้วยกันไป go go เธอพอจะยืนยันสุดฟ้าจะติดลม
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเป็นวัดสุดท้ายของทริปเราแล้วนะคะ คือวัดท่าทองค่ะ
ก็เป็นวัดพระอารามหลวงนะคะ อยู่ในพระราชอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ
ส่วนประวัติความเป็นมานะคะ
ค่ะประวัติความเป็นมาของวัดท่าทองนะคะ วัดท่าทองได้รับปูชนียวัตถุมาจากสองวัดก็คือ วัดพระธาตุแล้วก็วัดทองล่างนะคะ เนื่องจากที่เดิมมันอยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาและได้รับการถูกเวนคืนพื้นที่ค่ะ ก็เลยต้องย้ายปูชนียวัตถุมาที่วัดนี้
ค่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปชมภายในวัดกันเลยนะคะ
ครับก็ตอนนี้เราได้มาอยู่หน้าพระอุโบสถแล้วครับ ก็ด้านในก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุและก็พระธาตุอินแขวนแบบจำลองครับ
แล้วก็พระ ที่พระพุทธรูปที่อยู่ข้างในนะคะ องค์ใหญ่ที่สุดก็ เป็นพระสมัยพระเจ้าอู่ทองนะคะ ชื่อว่าพระพุทธชินธรนะคะ หน้าตักกว้าง 32 นิ้วค่ะ
ซึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในนะคะ แต่ทางเราของงดใช้เสียงนะคะ เพราะว่าขณะนี้พระสงฆ์กำลังจัดเตรียมอุปกรณ์ในการทำวัดเย็นอยู่ค่ะ เชิญชมข้างในเลยค่ะ
ครับก็ข้างในเดี๋ยวเราจะทำการไหว้แล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
พวกเราก็ขอจบการนำเสนอทัวร์3วัดเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณสถานที่วัดยาง วัดมหาบุตรและวัดธาตุทองค่ะ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ